ยังไม่จบ
Your tower has been destroyed.
เชื่อมั่นในบอม
กูได้แค่เคลียร์คีบอ่ะ
เจ้ามันเลยครับ
กูเชื่อมั่นใน
กู
ซ้ายซ้ายซ้าย
บอมกูเชื่อมั่นในทุกคนเว้ย
ได้แค่ซูมเคลียร์คีบ
Your tower has been destroyed.
นั่นแหละ สุดจะยากไอ้ควาย
กูเชื่อมั่นในออฟ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เว้ย
อย่าเอ้ยอย่าให้ป้อมล่างแตกแค่นั้นแหละกูขออย่าให้ป้อมล่างแตกเลย
เหลือเฮียอะไรอ่ะกูจะการยังไงอ่ะ
โอ้ยขี้ไม่โดนอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ตีน
ดีจริงเนี่ย พวกคุยแพ้เนี่ยพวกคุยกูคุยแพ้วะ
จะ
ใครมันบุกไปอีกแล้ววะ
เอ
An ally has been defeated.
นี่เห็นเอล ซู
เหี้ยเหี้ยเหี้ยยืนไม่อยู่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กูยืนไม่ไหว
โอ้ยโอ้ย
Enemy ultimate.
ไม่นะบอมไม่ไม่นะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยบอลมันอยู่ข้างหน้ากูแท้
จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
Tower has been destroyed.
ๆไปแม่เดี๋ยวโง่ตาม
You have defeated.
โอ้
คาร์ลอตมันอ่ะ
An enemy has been defeated.
โอ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
เออเออ เออ
Double
โอ้ย
ฝั่งนู้นมัน
โอ
kill.
เล่นเฮียอะไรไม่รู้
้ยโอ้
เออ
ย
เออ
เออรู้ละ
เออ
แพ้แล้วเว้ยวู้กูเหลือเคาน์เตอร์มาดิไอเนี่ย
ฮะ
อินโดเคาน์เตอร์มาดีเหนือ
โลเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ไซด์อะ
พวกมึงคิดที่อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เคาน์เตอร์สไตล์
พวกกูจะบ้าแล้วพวก
เคาน์เตอร์ทูเคาน์เตอร์ภาคไหน
เคาน์เตอร์มีอยู่ภาคเดียวแหละน้อง
สองดิ
เคาน์เตอร์สอง
เคาน์เตอร์
หนึ่งอ๋อไอ้นั่นมันกูจำสลับกับเกมเนาะ
เออ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่วินเดี๋ยวแค่มึงกันอีกแล้วนะ
คิดที่อะไรเนี่ยมาเล่นเออ
เอาใหม่เอาใหม่ที่หน้านะ
เอาใหม่อาทิตย์หน้า
เออใหม่ที่หน้า ไม่เอาไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยเอลซูเอลสูเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยกูว่ากู ไม่ได้แตะถ้วยมานานแล้วนะบอส <laughs> กูไม่ได้แตะถ้วยมานานแล้วนะ
กูไม่จับถ้วยมากูไม่ได้จับถ้วยมาสักพักละ
มาหลายซีซั่นแล้วมึงต้องให้กูได้แล้วแหละ <laughs> ตาหน้าขออนุญาตวอร์มทีมเลย ไม่ไหวไม่ไหว
เล่นเลยทุกคน เนี่ยมึงเข้ามาตอนที่พวกกูหัวร้อนแล้วเลิกเรียนแล้ว เพราะฉะนั้นมึงมาเล่นระบบกูดีกว่ามา
เออ
กูอยากรู้มากไอ้ที่ทำไม stream กูหลุดอะไรวะใครไปทำเหี้ย stream กูเนี่ยหลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วโอ้ย
เล่นอะไรดี แล้วกูพีนี่กูเล่นรหัสไหนวะรหัสรองหรือรหัสหลักไอ้รหัสหลักไม่ได้ไม่เล่น
ขออนุญาตเข้าไปฟาร์มเกมประจำวันก่อน
ใน position วันกันเดี๋ยวเพื่อน
โอเคมึงน่าสนใจสุดแล้วเฮีย
ได้
โปรแกรมให้หมดไป
โอ้โห
ไอ้เหี้ยล้างรหัสที่กูเพิ่งเล่นมากๆกว่ารหัสหลักกูอีกไอ้สัตว์
แชมเปี้ยนเฮีย แชมเปี้ยนเฮียอะไรติงตองชิบหาย
ว่ามันแปลกๆไอ้สัตว์กูลืมเปลี่ยนรหัสนี่เอง
You living for the love for the love.
ไม่นะ ยังไม่เชื่อนะขอเวลาหน่อย กูขอเวลา
อีกไม่นานอ่ะ
กูขอเวลาถามไทยอาการมูมูก่อนเป็นควยอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งกดนะ
ได้ไหม
มูมูกูค้าง
เคาน์เตอร์นี่น่าเล่นไหม
กูไม่เล่นมึงหนามันเลยน่าเล่นอ่ะ
เกมมันเป็นเกมแบบว่านานๆทีคนเล่น ไม่คนแบก
น่าเล่นกับวาโลหรือเปล่า
โอ้น่าเล่นอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยน่าเล่นออกมาโลเยอะเลย อย่างน้อย
เล่นเคาน์เตอร์กัน
เคาน์เตอร์เนี่ยมันมึงจะไม่ต้องซื้อ skin แบบว่าทุกเดือนไง
เขาเตอร์ใน Roblox หรือเปล่าเนี่ย
เคาน์เตอร์ Roblox
Operation One เนี่ย
เขา
อ๋อ
อันนั้น Rainbow น้อง
สัตว์
อัปเดตหน้าวันจันทร์นะเว้ยพรุ่งนี้อ่ะไอ Operation One มึงอะ
เหรอ
เออมันมีอะไรอ่ะ Night Vision เนี่ย
เฮ้ยจริงป่ะไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์ Rainbow เหรอแต่คือเขาจะยก Rainbow มันไว้ใน Roblox
ไม่ Night Vision ก็ Head Vision อ่ะ <laughs> เย่เฮดไม่รู้อ่ะ
ไอวิชั่นไอวิชั่นไอวิชั่น
ฮิตหรือเปล่าไอ้เหี้ย Hikvision หรือเปล่า
วิชั่นก็โกงเกินนะ
Thermal Goggles
ยิงกองต่องแตงเลยไอ้เหี้ย
คืนนี้ขออนุญาต AFK
แล้วมวยไทยมาอีกแล้ว
เวิร์ดพีท
เหี้ยเฮ้ยซื้อแม่ง
มาไอเนี้ยมาแบบครึ่งนะ
มาเป็นกล่องไงแล้วมวยไทยอ่ะ
มาอีกแยะเว้ย
ทำไมไม่ใช่หรอ
มันมาแบบซื้ออ่ะ899มึงซื้อไหมล่ะ
ที่เต็ม
มีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อ
อะไรนะ
A B C เคาน์เตอร์ไซส์2เกมกูเกมมึงนี่กูไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่เลย แต่ว่าวันนี้ stream กูเป็นอะไรเนี่ยเหี้ย
มันโดนยิง stream
เออกูโดนยิง stream ไอ้เหี้ย โดนยิงกลาง stream กูปุ้งปังปุ้งปังเลยอะ อยากรู้ว่าทำไม stream กูหลุดบ่อย เดี๋ยวขออนุญาตย้ายไปใช้ OBS วันหนึ่งแล้วกันนะ
โอ้โห OBS วันหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตย้ายไปใช้ OBS วันหนึ่งสงสัย Streamlabs แม่งติงตองละ อันนี้รอใครครับรอบอสหรือใครหรือยังไง
ไอเนี่ยแม่งกูเชื่อมาแล้วมันไม่ยอมเข้ามา
เอ้าไอ้เหี้ยมึงยังไม่เห็นเลยมึงเข้ามาเมื่อกี้
เฮ้ยกูฟาร์มไม่นี่อยู่คิสเน่อยู่
ผิดหวัง
เจอมาใหม่
ไม่มีแล้วเนี่ยไม่ยอมเข้ามา
นี่เท่าไหร่วะไอ้บอส
500
500
สัตว์
ร้านไหนมั้ยมีเลทไหม
ตอนแรกกูนึกว่าเคาน์เตอร์ไหนนึกว่าเคาน์เตอร์สไตร์ทูไอ้เหี้ย
อินิโกะไงอินิโกะช็อป ไอ้อาร์ตี้แนะนำมาร้านนี้
มีเลทไหมมีเลทไหม
rate เท่าไหร่เท่าไหร่
เลทแปด เลทแปดเลทแปด
เว้ย rate 8 rate ดี rate ดี
ไม่กูอยากดู rate ราคา rate ราคา
คิดเท่าไหร่บอสคิดเท่าไหร่บอสคิดเท่าไหร่ คิดบอส บอสจิ้งจอกเท่าไหร่บอสจิ้งจอกเท่าไหร่
มึงส่งลิงก์ร้านมาดิเหี้ย
ออก คิสเน่อะไรวะ
ราคามันอะเท่าไหร่
มันกี่บาท มันกี่บาท มึงฟังไทยไม่ออกเหรอไอ้เหี้ยกูบอกแล้วอย่าไปจีนเยอะอย่าไปฮ่องกงเยอะไอ้สัตว์
500
ไหนพูดจีนดิ
กู กู
อาชีพเมื่อเช้าฉีตัวละ
ต้องโลช่วยช่วยช่วยอยู่อ่ะ
อาชีพเมื่อเช้าฉีตัว
ไอ้พูดจีนดิอาร์ต
ยิ่งเหยากับเบาเหย่อะสองคำแล้วอะ
หนีเชื้อฟ้าเลยมา
บอกเหย่เป็นที่จีนเหรอวะ
สองคำแล้ว
我是泰国人
ยิ่งเหยากับเบาเหย่
อยากบอกอยู่เวียดนามไหมอ่ะ
อ๋อเฮียก็จีนเนี่ยว่ะ
เวียดนามเวียดนาม
ไอ้เหี้ย
คนเดียวคนบ้านเดียวกันนี่เฮีย
กู
เออใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
กูดูหาแอตตี้ส่วนตัวแล้วโยนให้แอตตี้พูดกับคนจีน
อ๋อเพื่อเฮียอะไรวะ
แอตตี้พูดจีนคล่องเลยด้วย
บอส
อ๋อเฮียก็คนจีนตั้งแต่กำเนิด
บอสมึงส่งลิงก์ร้านมาก่อนบอสส่งลิงก์ร้านมาก่อนไอ้บอส
เออมึงส่งลิงก์ร้านมาก่อนดิ
ก๊อปส่ง
กูอยากดูเพื่อประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อรหัส
เพื่อกู
Roblox ในการซื้อรหัส Blox Fruits
What the fuck ไอ้ที่นี่มันไม่มี รหัสมาพูดละ
ไม่กูซื้อรหัส Blox Fruits มาเล่น เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน 500 บาท
อ๋อ
เอ้า
skin ปืนหนึ่ง skin เอาอะไรดีวะ
นี่มึงวาโลเหรอวะ
นี่แต่ถ้ากูซื้อมังกร
โอ้ยไอ้สัตว์
กูยังไม่เกิดเป็นปืนไหน
นะเว้ย
ไอ้เหี้ยกูเกิดใต้แมป
เลย
อ่ะเกิดไปแบบ
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งหันจอขึ้นกูว่ากูเกิดไหน
มันมีทางขึ้นอยู่เหนือ
เกิดไอ้แบบกูงงเลยเหี้ย
กูว่าเราสงสัยว่าเกิดใต้แมปของมันคือแม่งไปเกิดแบบด้านล่างอะด้านล่างแบบด้านล่างตรงน้ำ
เฮ้ย
เอาไม่ได้แล้วจอกูขึ้นมา
ไหล ไม่
เธอรู้ไหมโอ้ยเฮียแม่งไม่ได้สื่อฟังเฮียไม่ได้เปิดเสียงเกมไม่กูไม่ได้ยินเสียงคนเดินมา
โอ้ยเหี้ยแม่งอย่างโล่งเลย ที่ใครเขาปาแฟลชใส่กูวะ มึงใช่ไหม โอ้โหมึงเดินผ่านมายังไงได้ยังไงเนี่ยไอ้บอมเหี้ยอยู่กันเต็มเลย
ไม่อยู่ไหน
มันอยู่กันเต็มเลยข้างนอกเนี่ยมึงเดินผ่านเฉยไอ้เหี้ยมึงเดินผ่านได้ยังไงวะ
ไม่มันวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
ไอ้เหี้ยเดิน
กูขอผลหนึ่งระหว่าง คิซึเนะกับมังกร
การก่อน rate 8
ก่อน
คิดจะนี้ดิ
มังกรดีกว่าไหมมังกร625ราคาเดิมเลยด้วยไอ้เหี้ย
ดู 100 บาทอะแพงด้วย
ไม่ ว่ามึงจะกี่ปีกี่ปีมันก็ราคาเดิมเลยนี่หว่า
เฮ้ย กูซื้อเสือดีกว่าเวลามึงล่าจะไปทานได้เตะ <laughs> หรือทานเรานอกเนี่ย
ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย
เยี่ยเยี่ยต้นบอกว่าเสือเตะเราไม่ทานหรอกเนาะแบบไอ้สัตว์
เดินเดินครั้งที่มึงล่าเดี๋ยวกูไปอย่างนั้นแหละ เอานอกแบบ
ใครบอก rate 8วะไอ้เหี้ย rate 5ไม่เหรอมึงมั่วนะ
เลทแปดเลทแปด
เยี่ยตีมั่วไหมวะไอ้สัตว์
เลทห้าแม่ง1,000มังกรไหนเหี้ย
ไอ้เหี้ย rate 5
ไม่ดิเลทแปดถูกแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมันโพส
เลทแปด
เออทันในมั่ว
เหี้ยเลย มันโพสอะไรเขาโพสอะไรเนี่ยเขาเปลี่ยน
ไอ้ทันมึงอะมั่วไอ้เหี้ย
rate ทุกวันเลยเหรอ
เลทแปด
เอ้าไอ้เหี้ย มึงดูดิไอ้เหี้ยก็กูเลื่อนลงมาสมมติแม่งเป็น
ไม่
rate 5แล้วไอ้เหี้ยกูเลื่อนขึ้นไปแม่งเป็น rate 8คือเหี้ยรอย
เลทเปลี่ยนทุกวันด้วย
เปลี่ยน rate ทุกวันเหรอกูรอ rate 10แล้วกันนะ
อืม
สงกรานต์
ไอ้กูเอาเลยสิมัน กูอยากมังกรในราคา300 บาทเหมือนสมัยก่อนบ้างเลย
กูซื้อหมดสายฟ้าถาวรอะ100 บาท
You living for the love
แม่งยุค Robux พีดีอ่ะกิฟกันมั่วซั่ว
โลพิษดี
อุ๊ย
เพชรดักกลุ่มนี้ซึ่งกูน่ากูรู้ว่าไม่มีใครมาหรอก ดักไกลดักไกล ดักโหดดักโหด
โอ้โหไอ้เหี้ยกูกดย่ออยู่ไอ้สัตว์ติดแอนิเมชันกูตายหลังมึงอะทัน
โอ้โห แม่งกูนึกว่าข้างหน้าไง มึงมาบอกหลังกูตอนกูตายเลยเดี๋ยว
มึงไม่เห็นเสร็จได้จะได้หลังมึงเหรอ
แม่งกูใส่หูฟังกูก็เปิดเสียงเบาอะ
ปืนแม่งรัวกว่าเฉยเลยไอ้ที่ปืนมึงได้เปรียบอะ โอ้ยP90
ไอ้มีบริการหมดแบบอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยแบบติ๊งต้องมากเลยไอ้เหี้ย
ดูปืนแม่ง
ไอ้เดอะฟองเดอะฟอกอะไร rate 8อะ
เออแบบ อย่าให้กูซื้อเวกเตอร์มา อย่าให้กูต้องบ้า
เดี๋ยวเมียมึงอื้ออื้ออื้อ
ไอ้บอม
ว่าไง
ว่าตอนที่มึงมาพูด
ว่า
Counter Strike อ่ะตอนแรกกูก็งงว่ามึงจะได้กันจริงเหรอตอนแรกกูนึกว่า Counter Strike 2อ่ะ กูกำลังจะเปิด G4 เนี่ย
เคาน์เตอร์ไซด์ทัวร์แหละ
ก็มีอยู่เกมเดียวเคาน์เตอร์
ก็นั่นแหละ
จะเล่นเคาน์เตอร์บล็อกเหรอ
มันก็มีอันนั้นแหละก็อันนั้นแหละ
จะเล่นเคาน์เตอร์บล็อกเหรอ
เอ้า
กูซื้อประตูเล่นเดี๋ยวกูศรัทธาในประตูอะ เอ้ยมีใครมีผลประตูปะแลกแลกแลกกับแลกกันแลกกัน ขอหน่อย
ไม่
หมดแล้วนะผลประตูเหรอ
กูไม่รู้ว่าไอดีเกิด
ไอ้ผลประตูพัดท่อพัดท่อ
กูมี
แลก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 
แลกกับอะไรอ่ะ
แลกแลกกับสายฟ้า
แลกกับสายฟ้าเหรอกูมีสายฟ้าหรือเปล่าวะกูไม่รู้ไง
สายฟ้า
ผลเสียงนี่ผลไข่ไว้สัตว์นี่แม่งมันมีอยู่ในเกมด้วยเหรอวะ
ไม่ได้ผลเสียงอ่ะผลในนี่ไงผล
เออ โอ้โหอะไรวะ
อุตะอุตะ
ผมรู้ตายเหี้ยอะไรติ๊งต้องเลยสัตว์
ผลอุตตะผลอุตตะ
ผลเสียงไงอุตะ
หา
แล้วมันผลใครอ่ะ
โอ้โหปืนกูมันยิงไม่ดีหรือยังไงมันยิงไม่เข้ากูเลยเหี้ย
เฮ้ย
ปืนมึงกาว
เออกูกากเสือกยอมรับ
กูไม่รู้มันเป็นใครอ่ะแต่กูไม่รู้หรอกมันเป็นผลของใครแต่ที่แน่คือมันมาหลังผลมันมาหลังอุตะหลังฟิล์มเลสอะ
ใช่เหรอผลเสียงอะนะ
ผลอุตตะไง
เออผลเดี๋ยวมันมาหลังฟิล์มเลส
เอ้ยผลอุตตะ
ผลอุตะยังไงวะ แม่งไม่มีเข้าโลกคู่ขนานเลยสัตว์อีมิติอ่ะ
เออ
ก็ไม่ใช่ว่าเกมมันทำให้เหมือนปะวะ
อืมสวย
ผลเสียงเป็นของใครวะไอ้เหี้ยกูรู้
อืมเป็นห้า
เรลลี่ไทย เออ TOE กูรู้ไอ้เหี้ย TOE ผลเสียงของใครวะกูว่าน่าจะของไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวแขนยาวอะ
อุ้ย
ไหน
แอดมิน อะไรวะตัวแขนยาวใครวะ
ตัวแขนยาวไอ้ตัวเข่าแขนยาวไงตัวที่มันเป็นในเนี่ยไอ้
อ๋อไอ้เหี้ยมันเป็นฟันอ่ะมันอยู่กับอะไรวะ
ไอ้ที่ฝั่งมันเป็นเปียโนอะนะ
เละอะ
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรกาก
ไอ้เหี้ยมันอยู่ระดับ legendary เลยนะไอ้เหี้ยมันก็ไปว่ามันเนี่ย
เนี่ย ไม่เข้าใจเกม
ไอ้เหี้ยผลมันอยู่ระดับ legendary มึงว่าไงอ่ะไอ้เหี้ยติงตองชิบหาย
ในขณะที่ เกมพาร์ทแม่งอย่างถูกอะแต่ผลแม่งอย่างแพง ทำไมวะทำไมกูต้องหิวตังค์ด้วยวะเฮีย
โยโย่ตอนนี้กูรีบเล่นละ กูจะไปเก็บร้าน เบื่อมากเลยเหี้ย stream เหี้ยอะไรติงตอง
เพราะมึงเล่น Operation 1อีก
ไอสัตว์ยิงไม่โดน อุ้ยเหี้ยยิงไม่โดนเลยสัตว์สองตัว โดนทุกสอง
เฮ้ยเหี้ยแม่ง อะไรวะยิงไม่โดนเฉย ทำไมมันได้เหมือนรู้ว่ากูอยู่ตรงไหนเลยวะ
ไม่ใช่ว่ามันรู้เหรอวะ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันมานั่งส่องอะไรตรงโอ้โหลูกซองไอ้สัตว์
เฮ้ยเพจที่นี่
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
พี่เมื่อกี้กูแม่งแบบกูไม่ได้ส่งเสียงเลยแม่งพลิกมาแม่งยิงตาย
เฮ้ยเหี้ยมันยิงกันตรงไหนวะ
อยู่ข้างนอกตัวหนึ่งอะ ลูกซองตรงนั้นแล้ววะ
เกมนี้แม่งถามมิ่งแย่จัดไอ้เหี้ย
เชื่อว่ะเกมนี้มันมีวางระเบิดนี่ว่ะกูเข้าไปบวกอย่างเดียวเลย
ตอนซ้าย
สองด้วยไอ้เฮีย
โอ้ยเหี้ยกูชนะด้วยเหรอเนี่ย
ชนะเลยเนี่ย
ติ๊กต็อก
พี่อะไรวะ
กูอุตส่าห์จะรีบจบกูจะได้ไปเก็บร้านไอ้เหี้ย
มึงปาระเบิดใส่ตัวเอง
เออปาระเบิดใส่ตัวเองจบเลยเหี้ย
เอา
กูออกเกมไม่เองเลยเหี้ย
ไม่นะท่านทิ้งเราไปแล้ว
จะรอดยังไง ฝั่งนู้นไม่ก็โหดเหลือเกินเฮียยิง